สวัสดีครับทุกคน เพ่งมองมาอยู่ด้านหลังนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเล่นกระเทียมจีจ้ากันนะคะ คือกระเทียม
พูดสิ
สวัสดีครับ เราเล่นไปนะคะ
สวัสดีครับวันนี้พวกเราก็จะมา หาอะไร สนุกสนุกเล่นกันนะครับ วันนี้
แต่
เรามีอะไรเอ่ย
มีกระเทียมจีจ้า
มีกระเทียมจีจ้านะฮะอันนี้ กระเทียมจีจ้า ปกติกระเทียมจีจ้าเนี่ย
เรา
เราจะเล่นโดยการปามันเนาะปาลงพื้นปาใส่อะไรก็ตาม มันก็จะดังแปะแปะแปะ วันนี้เรามาลองทดสอบกันว่า ถ้ากระเทียมจีจ้าเนี่ย ถูกไฟเผาเนี่ยมันจะดังหรือเปล่านะครับ เนาะอยากรู้ไหม
อยากรู้เหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะอันตราย
อยากเนาะเดี๋ยวเรามาลองกันเนาะ แต่ว่าต้องเล่นด้วยความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดแล้วก็มาลอง ทดสอบกันนะครับ
ใช่ค่ะถ้าจะ
ว่าไอเนี่ยคุณภาพยังดีอยู่หรือเปล่าอันนี้กล่องละ5 บาทนะครับ มีอยู่25 เม็ด <laughs> อันนี้นะฮะ ถุงแค่นี้5 บาท
แต่มันมี25 เม็ด
เดี๋ยวลองปาให้ดูนะลองปาด้านหลังนี้
ดังไหมคะทุกคน
ลองเทสแล้วนะฮะ มันโอเคอยู่นะ อุปกรณ์ที่เราจะเอามาทดสอบวันนี้นะครับก็จะมีนี่ กระเทียม
แล้วก็ นี่นะคะ
อันนี้นะครับ
แล้วก็อีกไฟแช็กนะคะ
อันนี้ น้ำมันยี่ห้อหนึ่งนะครับ
เห็นไฟแช็กไหม ไฟแช็กด้วยนะคะ
แล้วก็ อันนี้นะครับไฟแช็ก
ต้องมองที่กล้องตรงนี้
ไฟแช็กนะครับ โอเค เดี๋ยว เรามาทำการทดลองกัน
ทดสอบ
โอเค ตอนนี้เรามา ทดลองกันเลยนะครับ
ตอนนี้คือกลัวโคตรๆเลยนะคะ
ปึ๊บ
แล้วก็จุด
แล้วก็ลองจุดไฟนะครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่า โอ้โห ไม่ดังนะครับไม่ดังโอเคเมื่อกี้มันไม่ดังนะครับแต่ว่าผมลองเอาไอ้ที่มันเผาแล้วปาแล้วมันก็ยังดังอยู่ เดี๋ยวผมจะทำการทดลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้จะราดเยอะๆหน่อย
มี อยู่3 เม็ดนะคะ
เด็กๆอยู่ไกลๆนะ
เด็กๆมาอยู่ใกล้ๆค่ะ
โอเค ทีนี้ผมจะราดให้ฉ่ำๆนะครับ แล้วก็จุดไฟ หนีเร็ว หนี
มันไม่ดังเหมือนกันนะคะ
ลองดูสิ เว้ยมันดังนะครับมันดัง มันดัง
แต่มันจะมีการดังแค่นิดเดียวนะคะ
อุ้ย ดังอยู่นะครับดังอยู่
ดังสุดยอดมากเลยดังดังเลยนะคะ
โอเค <laughs> เมื่อกี้นะครับเรา
เอาทำไมอ่ะ
ทดลอง ไป2ครั้งแล้วนะครับครั้งแรกไม่ดัง มันน่าจะ รีบเผาไปนิดนึงนะฮะครั้งที่2ก็ ดังนะครับมันก็ลองเผาดูแล้วมันก็ดังเหมือนเราปาใส่พื้นเลยนะครับ เดี๋ยว มาทดลองกันอีกทีหนึ่งนะครับในครั้งที่3เนาะ ทดลองกัน การทดสอบในครั้งที่3นี้ผมก็จะ ใช้ทั้งหมด6เม็ดเลยนะครับ นี่6เม็ดเลยนะครับ
ข้าวเหรอคะ
6เม็ดเลย แล้วก็ ใส่น้ำมันให้หนาๆหน่อยนะครับ ราดให้ฉ่ำๆเลยทุกคนเตรียมตัว
แล้วก็ต้องราดให้เยอะอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
ทุกคนเตรียมตัว เพื่อความปลอดภัยนะครับ
อันนี้ราดเยอะขึ้นแล้วนะคะทุกคน
ทุกคน1เม็ดอยู่ตรงนี้ โอเค
เข้าไป
ทุกคนเตรียมตัวหนีเร็วโอเคหนี
ระเบิด จะเป็นยังไง
1ดังแล้ว1
จะเป็นยังไงก็ ไม่รู้เหมือนกันเลย
6เม็ดนะครับ2ดังแล้ว2ดังแล้ว3 4 5ดังไป 5ดังแปะแปะ6นะครับ
6แล้วนะคะ
โอเค
มันก็ละเอียดมากเลยนะคะ มันก็ละเอียดมากเลยนะคะ มันจะอะไรคะ
อุ้ยร้อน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 
มันจะอะไรคะ
สรุปแล้วนะฮะ ก็ด้านในไม่ได้มีอะไรนะครับด้านในก็มีแต่
ก้อนหิน
เหมือนเป็น
เศษก้อนหิน
หินเล็กๆนะครับขนาดใหญ่กว่าทรายชายหาดทั่วไป เป็นทรายแบบหยาบพิเศษนะครับทีนี้เรามาทำการสรุปกันเลยนะครับกับเจ้า
จับเจ้าครับ
กระเทียมอันนี้นะครับสรุปก็คือถ้าสมมุติว่ามันถูกเผานะครับมันก็ดังเหมือนที่เราปาใส่พื้นนี้นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นถ้ามันมีจำนวนมากแล้วก็มันเกิดเหตุไฟไหม้นะครับก็เป็นอันตรายได้เช่นกันนะครับเหมือนพวก พลุไฟอื่นๆเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าด้านในก็มี ดินประสิวดินปืนดินระเบิด เช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าความรุนแรงความอันตรายมันจะน้อยกว่าพวกประทัดพวกนี้นะครับก็ยังไงเด็กๆเล่นก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ
มันจะเป็น
สำหรับคลิปในวันนี้พวกเราก็ขอลาทุกคนกันไปก่อนบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
ย
ย